ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สู่ทีมงานครับพี่น้องมื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายหลายคนหลายคนว่า ไปตามให้แน่เพราะอุดนะเพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วแล้วแตกสามตัวงวดนี้แอดเองเดินทางมาหอดจอดถึงครับก่อนหวยออกวันนี้ฮอมาลุ้นกันอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า แนวทางแนวโน้มของหมอผีเลขเป็นจะออกมาตัวใด มาลุ้นกันครับพี่น้องก่อนจะชมคลิปนี้ฝากน้ำเนยพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับไปะเข้าไปฟังหมอผีเพิ่นว่าเพิ่นจ๋าครับโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกมาลุ้นกันครับ สวัสดีพ่ออุ๊ดครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่ออู๊ดสวัสดีค่ะ
อืมครับ
สวัสดีพ่ออุ๊ดครับพี่น้อง
อันรอบแรกนี่พ่ออู๊ดปล่อยมาตัวใดขอกังที่ว่าผีมาบอก
มันมันหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์บ่สองหนึ่งศูนย์
แมนหนึ่งศูนย์ห้า
บัดนี้หลังจากปล่อยแล้วกลับเข้าไปพุ่นไปไปนอนอยู่พุ่นเลขมันเปลี่ยนบัดนี้เลขคนละตัวเลย
คนละตัวเลย
คนละตัวเลย
คนละแบบเลย
ไปนอนอยู่ไสค่ะ
เป็นเข้าไปนอนอยู่พุ่นแล้วอยู่อยู่ณปราสาทพุ่นแล้ว
อยู่ปราสาท
ปราสาทอันหมองหมองบ้านนำบ่ค่ะเป็นตาย้านนำบ่
บ้านเราเหรอ
อันผู้เขียนน่ะเขียนมาให้เบิ่ง
เดี๋ยวนะ
เขาเขาบ่เขาบ่ได้ปากมาเดะเขาเขียนเดมาเขาเขาเบิ่งหั้นมันเป็น ห้าแปดสองบัดนี้บัดเขาเว้าขึ้นบ่หั้นบ่เว้าตัวนี้บัดนี้อือ
อืม อืม
คันตอนตอนเขาเว้าขึ้นหั้นมันมันเว้าเก้าศูนย์หกแหมก็เราเลยเอาตามเขาเว้านะเก้าศูนย์หก
อันผู้ใดเว้าค่ะ
ผีอยู่หั้นแหล้ว
เพิ่นมาว่าจั่งใดค่ะพ่อ
ตอนเขียนให้เบิ่งนั่นเขียนห้าแปดสองว่างั้น
ห้าแปดสอง
เขียนเดมาบ่ตัวนี้บ่เอา
โอ้อาๆ
บัดนี้ตอนเขาเว้าขึ้นเขาเว้าหนึ่งต้นเก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกบัดเขาเว้าขึ้น
แม่ แม่นเอาตัวเขาเว้าบัดนี้เลขเลขล่างหั้นเก้าสอง
อืม เลขล่างเก้าสอง
อืม
ไปนอนอยู่บ้านแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
คืองวดที่แล้ว
มันมันมีเก้าสองกับศูนย์แปดเลขล่าง
โอ
เก้าสองกับศูนย์แปดมีสองตัว
้ งวดที่แล้วเพิ่นให้แปดสองเจ็ดนี่คืออยู่อยู่ผีปราสาทพู้นบ่
อยู่ อยู่มื้อเดียวกันนั่นล่ะเขาเขียนมาให้เบิ่งคืนนั่นล่ะบัดนี้ เขียนมาให้เบิ่งเป็นตัวหนึ่งเวลาเว้าเป็นตัวหนึ่งนะเว้าคนเป็นคนละตัวเลยนะ
อืม
เขีย
ตัวเขียนตัวเขียนมาให้เบิ่งนี่บ่เว้าเว้าเว้าตัวบ่เขียนบัดนี้เขาเลยเขาเลยตามเขาเว้า
อืม
ค่ะ
เอาเอาตามเบ้าหรือเอาตามเขียน
เอา เอาตามเว้าหนึ่ง
คือบ่เอาทั้งสองตัวหรอ
บ่เอาเอา ตัวตัวเขียนมานี่บ่เอา
ตัวเขียนมาบ่เอา
บ่เอาเอาตัวเว้า
เขาเว้าตัวใดก็
เก้าเก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
กับเก้าสอง
เก้าสอง
ก็ละแล้วก็มีศูนย์แปดอีกตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ศูนย์แปดอืมตัวนี้ดัง
เข้าทางข่อยเลยไป
เออ
อยู่เด้เนาะ
ศูนย์แปด
ตัวนี้ดังอยู่เด้
มื้อมื้อคืนก็ฝันตัวนี้แหละฝันศูนย์แปดนี่แหละมื้อ
ฝันจั่ง
เข้าทาง
คืนนี่
ใดค่ะ
ข่อยเลยว่ะ
แม่นอยู่นี่ก็ฝันศูนย์แปดด้วยกัน
พ่อ ฝันจั่งใดจั่งใดศูนย์แปดขึ้น
เอาไปฝันเห็นปู่มหาบัว
เออ
บ่
อืม
บ่ได้บ่ได้เว้าฮอดเพิ่นนี่บ่ได้อันนี้เลย
บ่ได้บ่ได้ระลึกถึงเพิ่นเด้
บ่ได้คิดบ่หยังบ่บ่เลยว่าน่ะโดนแล้ว
ตอน สวดมนต์ก็บ่ได้ระลึกถึงเพิ่นแต่ว่าหาไปฝันอยู่พุ่น
หากฝันเห็นฝันอยู่นี่ล่ะมื้อคืนนี่ล่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาหาบ่ค่ะหรือจั่งใด
ฝันว่าไปพ้อกันอยู่ป่าเลาก็สิมาธุดงค์ของเลาพ้อกันอยู่ป่าแล้วเลาสูนให้ว่าซั่นเอ้าปู่สูนให้ผมเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า
เออ เพิ่นสูนให้
สูนอย่างคักเลยเลาเตะเลาเตะข้อยแหมเมื่อคืนปู่อะนี่ในความฝันเดะ
สมมุติ ปู่เตเลย
เลาสูนคักนะก็เลยก็เลยเอาศูเอาเลยศูนย์เอาศูนย์แปดคือกัน
อ้าว เตะพ่ออูฐน่ะ
แม่น
สูนให้พ่ออูฐ
แม่น
สิบ่ศูนย์ห้าซะบ่
บ่อยู่อยู่พู้นมันก็เป็นศูนย์แปดอยู่
แม่นบ่ค่ะ
ต้องถามต้องถามผู้เคยอยู่นำกันลูกศิษย์ลูก
อยู่พู้น แม่น
เพิ่นศูนย์แปดติ
เป็นศูนย์แปด
ศูนย์แปด
คันฝันแบบนี้ศูนย์แปด
มีเอ่อมี ศูนย์แปด
อืม
ฝันฝันเลขตัวเก่าอยู่
หลวงตาเตเลยติ
แม่น
เห็นหน้าก็เตเลยติ
เลาสูนให้อย่างคักเลยมึงไปไสมาวะ
โอ้ผู้ไปไสมาเราอะติ
บ่ได้บ่ได้ฝันเห็นเลาโดนแล้วแหมหลายปีแล้ว
อืม
จึงฝันเมื่อคืนบ่ได้คิดหยังเดะ
อือบ่ได้คิดหยังเลยติ
บ่ได้คิดหยัง
แต่ว่าฝันเห็นเรา
แม่นเอาตามเขาเจ้าเว้าล่ะเก้าศูนย์หกนั่นล่ะกับเก้าสองนั่นล่ะ
เดี๋ยวเด้อสามตัวตัวใดก่อน
เก้าศูนย์หก
เก้า
เก้าศู นย์หก
ศูนย์หก
เก้าสองเลขล่างกับศู
เก้า
เก้าสองกับศูนย์แปดนั่นล่ะเลขล่างเอาสอง
เก้าสอง
บ่บ่ได้กลับเดะนี่เก้าเก้าศูนย์หกนั่นสองตัวก็ซื้อศูนย์หกโลดศูนย์แปดก็ซื้อศูนย์แปดนั่นล่ะ
ตัดเลนเอาเนาะให้เพิ่นตัดเลนเอา
เก้าเก้าสองก็ซื้อเก้าสองนั่นล่ะ
เก้าสอง
ซื้อไปตามตรงเลยนะนั่นล่ะ
เขียนแขนได้เนี่ย
คือข้องใจว่ามันสิเป็นเก้าสองตัวก็ซื้อนำอีกก็ได้เก้าเก้า
อืม
ห่วยบ่แน่เด้
เนาะ เก้าเก้าเนาะเออแม่นอยู่
อืมเก้าสองเก้าเก้าศูนย์แปดน่ะเป็นเลขล่างเบิดนั่นเลข
เอาใส่เลย
ล่าง
บนเลขบนมีตัวเดียวเก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
แม่น
บน
บนอย่างเดียวพุ่นน่ะ
งวดที่แล้วได้ แปดสองเจ็ดได้ตูดเนาะ งวดที่แล้ว กะ
ลักษณะนั้นเดียวกันนี่แม่นบ่
มื้อเลขออกนี่ล่ะโลด อืม
มื้อเลขออกแล้วอันนั้นเขาเขาก็มาเว้าให้ฟังจั่งซี้แหละเขาบ่ได้เขียนคันตัวเขียนเนี่ยมันสิไปออกงวดหน้านะ
โอ
คัน้คันลักษณะลัทธิฝันนะ
อา
คันเขาเขียนเป็นตัวแม่นงวดหน้าโลดคันคันเขาเว้าเขาสิแม่นงวดนี้จั่งซี้นะ
อืม
ถ้าเขาบอกจะแม่นจังสิแม่นงวดนี้
แม่น
อ่ามื้อคืนนี่เขาเว้าแม่นบ่
เขาเว้าจั่งว่าตัวเขาเขียนนั่นห้าแปดสองยังว่าบ่เอาล่ะมันมันสิเป็นงวดหน้า
อืม
โอ้ งวดหน้ากันไว้ก็ได้เด้อเนาะ
เออเออให้ต่องวดไปโลด
ห้าแปดสองเป็นงวดหน้าว่าสิเนาะ
มันอืม
อือให้ต่องวดไปเลย
เออ ต่องวด
อือ
อิหยังเกาะ ห้า
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง ห้าแปดสองนี่เป็นต่องวดเด้อพี่น้อง
แม่น
เป็นงวดหน้าแต่ค่ะแต่พ่ออูฐเพิ่น
เป็นงวดหน้า
อืม
ให้ไว้ก่อน พ่ออูดมาเฮ็ดหยังก่อค่ะมื้อนี้แล้วไป
ยังบ่แล้วมามาเบิ่งกระเบื้องมุงหลังคานี่ล่ะ
อืมหอสมุดแล้วเหรอบ่ค่ะ
ยังแต่สิมุงบัดนี้
โอ
อืม้
โค้งสุดท้ายมาคนละแบบเลยเนาะ
มาคนละแบบเลย
พลิกพลิกแผ่นดินเลยมีแปดศูนย์เก้าบนเก้าศูนย์หก
แม่น
สามตัวเขียนแขน
ค่ะ
ตัวไหนที่พ่ออู๊ดจะไปหยิบลอตเตอรี่ครับผม
มื้อนี้สิไปหาตัวใดมื้อนี้
อ่าตัวไหนครับ
ไปไปค่ะ
ซื้อแล้วซื้อเก้าศูนย์หกนั่นล่ะ
โอ
เก้าศูนย์
้
เก้าศูนย์
หก
เพิ่นซื้อ
หกเนาะ
ซื้อ
แล้ว
เอ
แล้ว
อ <chuckles>
ค่ะ
ไปได้มาแล้ว
ได้มาแล้วคือ
ก็ย้อนย้อนเพิ่นปล่อยแล้วเนาะเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ยอมเลยพี่น้อง
อืมเก้าศูนย์หก
คือคือฝันฝันแล้วว่าเขามาก็ซื้อเลยเมื่อวานนี้
อ
ซื้อแต่เมื่อ
ืม
อืม
วานนี้แล้ว
คือพ่ออูดสิสร้างหอสมุดมันแล้ว มาสร้างวัดซอยพระอาจารย์อยู่วัด
อืมโอ้ดี
ยังดีว่าแต่พ่ออยู่วัดเนาะ
ครับ
ยังบ่
คันไปหาน้ำปลานี่หาบ่พอ
บ่มื้อนี้เด้ เฉพาะมื้อนี้เด้หวยออก
แม่นบ่ค่ะพ่อ
แล้วเราสิเข้าบ้าน
อ๋อ
หวยออกแล้วสิเข้าบ้านพ่อใหญ่นี่
อ๋อ
แล้วสิมาหา
เอาโอเคตามนั้นล่ะ
พ่ออูดชอบที่สุดเลยแม่นบ่ค่ะ
ก็ตามนั้น
ตัวนี้มักส่วนตัวเลยแม่นบ่
มักอยู่
เก้าศูนย์หกเนาะ
เก้าศูนย์หกก็มัก
โค้งสุดท้ายท้ายสุดอีหลีค่ะ เพิ่นก็สร้างหอสมุดไปฮอดไสล่ะพ่ออูด
ยังบ่ทันยังบ่ทันฮอดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
นั่งคันได้ฮอดไส โอ้กำลังตั้งโครงเลยพี่น้องหอสมุดเด้อค่ะ
ยังกำลังตั้งโครงยังบ่ทันมุงยังบ่ทันยังสิมาสาบมาหยังอีกอยู่
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
หลายอย่างอยู่
ไปเฮ็ดจนแล้วพุ่นเนาะพ่อเนาะ
นั่นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
บ่บ่บ่ทันห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้มันถือเด้อพ่อเด้อ
เขาก็ได้หาสิบเปอร์เซ็นต์พญาอุดวะ
โอเคโอเค
จ้า
หาโชคหาหมานมาร่วมบุญน้ำกันแล้ววะ
ก็ก็บ่ซื้อหลายก็ซื้อลองเบิ่งซื่อถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังอือ
พ่อพ่อได้ฟังเนาะ
อือบ่ได้
พ่ออันสอบจังๆมากระพาน
หาโชคหาหมานเป็นว่าก็มาร่วมบุญน้ำกันนี่แหละครับพี่น้องก็ยังได้บ่กี่
แนวทาง แม่นบ่ค่ะ
เคยเว้าให้ฟังอยู่ผู้ผู้ให้คิ้วๆก็หลุดได้คือกัน
เปอร์เซ็นต์เอง
อืม
เป็นยังก็
ผู้ให้แม่นๆก็หลุดได้คือกันนะ
มือ
มันมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด
แม่นแม่นแม่น
อืม แม่น
เขาเป็นแนวทาง
เออเออคือพอได้ฟังพอเป็นแนวทางคือบ่มักก็บ่ซื้อจั่งซี้ฟังเบิ่งซื่อๆก็ได้บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ
เขาเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าที่แน่ๆลอตเตอรี่ได้มาจากใบก็
ลอตเตอรี่ก็
พี่น้องครับสวัสดีครับ
สาสาธุ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่เป็นตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางของผู้อูดครับโค้งสุดท้ายพี่น้อง ไปคนละแบบคนละรูปคนละร่างเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางของเพิ่นงวดนี้เก้าศูนย์หกไปหามาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขศูนย์แปดเก้าสองแปดสองหาโชคหาหมานหาลำหารวยเป็นว่ารูปแบบแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่ออุดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อใจเย็นๆนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดศูนย์แปดพี่น้องกับตาเหรียญน้ำเน่เด้อพี่น้องเด้อสามตัวบนตาเหรียญน้ำแน่ตัวใดเพิ่นว่าบ่ให้กลับพี่น้องก็กลับไปในใบน้ำแน่พระอุดงวดวังหันเราเป็นคนนั่นนี่แหละครับพี่น้องงวดวังหันเราก็แปดสองเจ็ดระบบแปดเจ็ดสองพี่น้องเราเป็นคนจุดตัวใดก็คือตัวนั้นเลย หาโชคหาหมานพนมไปน้องเพิ่นครับพี่น้องหลายคู่หลายคนบอกมาตามมื้อนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ล่าลงโชคโชคมันหมานรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ